ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายกลุ่มเลยนะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมเขารวมตัวกันจัดขบวนคาร์ม็อบแล้วก็เรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนะครับจุดที่เขานัดรวมตัวกันก็คือทางเข้าบ้านพักของท่านนายกที่บริเวณพันหนึ่งรอถนนวิภาวดีรังสิตนะครับก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปที่บริเวณถนนวิภาวดีมุ่งหน้าไปในพื้นที่ของแยกราชประสงค์
ครับ ครับ
ก็มีการเริ่มกิจกรรมคาร์ม็อบกันนำโดยคุณณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช ก็บอกถึงเป้าหมายในการจัดชุมนุมคาร์ม็อบในวันนี้ย้ำจุดยืนเดิมครับต้องการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก และคณะลาออกจากตำแหน่ง ซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้ผู้ชุมนุมทำกิจกรรมกันบนรถนะฮะเพื่อที่จะ ป้องกันเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วย
อืมโอ้โฮ
แต่ว่าถ้าดูจากภาพแล้วจะมีทั้งผู้ที่มาร่วมขบวนขบวนคาร์ม็อบ
ครับ
แล้วก็บางคนนี่คือไม่ได้ร่วมขบวนแต่ว่ารถก็ติด
อืม
เนี่ยติดหนึบอย่างนี้เลยนะฮะ ก่อนที่จะไปรวมตัวกันที่บริเวณแยกราชประสงค์แล้วก็ใช้เส้นทางประตูน้ำมุ่งหน้าถนนวิภาวดีรังสิตและขอความร่วมมือให้ทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเพื่อลดความเสี่ยงของโควิด สิบเก้า ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากคุณณัฐวุฒิใสเกื้อดูหน่อยนะครับ
ที่จริง ไม่ต้องให้ประชาชนออกไปชุมนุมนะครับ ผมไม่อยากจะให้ รัฐบาล ชี้วัด พลังของความ อยากเปลี่ยนแปลง ด้วยจำนวนผู้คนบนถนน อยากจะให้ชี้วัดที่จำนวนคนเสียชีวิต คนตายคาบ้านคนตายกลางถนนคนรอเตียง จำนวนวัคซีนที่มันขาดหาย จำนวนกิจการต่างๆที่พินาศวอดวาย จำนวนความเสียหายทุกระบบ ที่มันเป็นอยู่ แล้วก็ควรจะตัดสินใจลาออกไป ถ้าดูภาพวันนี้คนส่วนใหญ่อยู่บนรถ ความน่ากังวลน้อยกว่าที่สถานีกลางบางซื่อเยอะ
คุณณัฐวุฒิบอกว่าความน่ากลัวน้อยกว่าที่สถานีกลางบางซื่อเยอะนะฮะ
อืม
จุดที่มีคนไปฉีดวัคซีนกันเป็นจำนวนมากก็หลักๆแล้วประมาณสัก หนึ่งพัน คันได้นะฮะทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ ครับผม ขณะที่อีกกลุ่มครับ เป็นการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรนะฮะ และกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นำโดยเพนกวิน นายพริชชิวรักษ์ และนายจตุพัฒน์กุลภัทรรักษา หรือว่าไผ่ดาวดิน รวมตัวจัดกิจกรรมคาร์ม็อบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ โดยมีรูปแบบตั้งขบวนธงราษฎร รถจักรยานยนต์ รถยนต์ราษฎร รถยนต์ราษฎรบอกสัญญาณ นี่นะฮะ มีรถยนต์รถน้ำสองคัน รถยนต์มวลชน นี่นะฮะ ก็จะจัดรูปแบบแบบนี้ โดยแกนนำประกาศเดินหน้าชุมนุมต่อเนื่องเพื่อจี้ให้รัฐบาลลาออก นี่นะฮะ นี่นะแล้วเขาบอกด้วยนะครับว่า หากไม่ลาออกจะนัดชุมนุมใหญ่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ขบวนคาร์ม็อบครับเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในช่วงเที่ยงครึ่งไปยังถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อรวมกลุ่มกับกลุ่มคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ของนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดและนายณัฐวุฒิใสเกื้อ อดีตแกนนำนปชเนี่ยนะฮะ ตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่านก็มีตำรวจสน.สำราญราชและก็สน.นางเลิ้งตรึงกำลังคอยดูแลความสะดวกเรียบร้อยโดยเฉพาะแยกผ่านฟ้าลีลาศฮะ และพื้นที่ชั้นในรอบทำเนียบรัฐบาลมีการนำรั้วเหล็กมาปิดกั้นเส้นทางการจราจรห้ามผ่านโดยเด็ดขาด
ครับ
และมีการเตรียมรถฉีดน้ำแรงดันสูงสแตนบายเอาไว้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณเที่ยงกว่าๆจนถึงช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ครับจากนั้นประมาณบ่ายโมงนะครับขบวนก็เคลื่อนไปถึงด้านหน้าที่บ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ จุดนี้ก็จะเห็นว่ามีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยรวมถึงลวดหนามหีบเพลงปิดตายถนนคู่ขนานตลอดเส้นทางระยะเกือบหนึ่งกิโลเมตร ก็จะมีแกนนำสลับสับเปลี่ยนขึ้นปราศัยโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาล หลักๆคือต้องการให้ลาออก ใช้เวลาจุดนี้ประมาณสักสามสิบนาทีก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปตามถนนวิภาวดีอีกครั้งมีการบีบแตรรถเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ตลอดเส้นทาง ประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดก็ปรากฏตัว นำขบวนสมบัติทัวร์ กับรถที่เกือกม้า บริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองฝั่งขาออกเพื่อที่จะแยกย้าย
อืม
แล้วก็ยุติการชุมนุมในช่วงประมาณสี่โมงสามสิบหกนาทีนะครับ
ครับผมนั่นคือบรรยากาศในกรุงเทพมหานครนะฮะ อ่ะนี่จากบรรยากาศถนนวิภาวดีรังสิตคราวนี้ผมพาไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยนะฮะที่อยุธยาครับรวมพลช้างพลม้าจากกรุงศรีอยุธยาเดินทัพสู่วิภาวดีรังสิตขับไล่นายกรัฐมนตรีเขานัดรวมตัวกันที่บริเวณลานจอดรถตรงข้ามกับศูนย์ราชการอยุธยาเพื่อเข้าไปสมทบกับขบวนที่มีความเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางการเมืองกันที่ถนนวิภาวดีรังสิต
ครับ
เพื่อจะเดินทาง ร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ขับไล่นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะฮะ
ครับนี่คือที่อยุธยานะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนนครราชสีมาครับภาพที่เห็นคือการชุมนุมนัดรวมพลกันที่บริเวณถนนราชดำเนินด้านหน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยเรียกร้องให้ท่านนายกออกจากตำแหน่งพร้อมกับคณะนะครับแล้วก็พูดถึงประเด็นวัคซีนด้วย ต้องการทวงคืนวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ จากนั้นช่วงประมาณ สี่โมงเย็นก็เคลื่อนขบวนแสดงพลังไปตามเส้นทางถนนมิตรภาพขาออกแล้วก็กลับมาที่สนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนะฮะ
ครับผมอ่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศกิจกรรมความเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างจังหวัดนะฮะในขณะที่ทางตำรวจครับคุณผู้ชมรองโฆษกสตชเนี่ยบอกนะฮะว่าสำหรับตัวเลขการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม หกสาม เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีตัวเลขในภาพรวมทั่วประเทศเนี่ยดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับความมั่นคงไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่ฮะ
ห้าร้อยสิบสี่ คดี
อืม
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นคดีในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คดี ซึ่งสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ส่งไปอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สอบปากคำอยู่ในระหว่างการ
ทั้งพนักงานอัยการแล้วก็เปรียบเทียบปรับในชั้นพนักงานสอบสวนรวมทั้งสิ้นสามร้อยเอ็ด
รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ในส่วนข้อกล่าวหาที่ทาง
คดีนะฮะ
ในฐานรัฐธรรมนูญได้มาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนสองร้อยสิบสามคดี
คือปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ
ครับ
นี่คือในฝากฝั่งของทางตำรวจนะครับ
สำหรับตัวเลขในภาพรวมทั่วประเทศนะครับ
อ่ะนี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ